อ่ามาดูกันต่อที่ ep ที่สองในเรื่องของวงกลมนะคะ เรามาดูกันต่อว่าสี่ทฤษฎีบทถัดไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยจ้า ในข้อที่ห้านะคะ จะเป็นมุมในวงกลมเดียวกัน คือเรามีวงกลมเนี่ยอยู่แค่วงเดียว ก็คือวงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีมุมนะคะ มุมนี้กับมุมนี้ ถามว่าใส่ x ไปเหมือนกันเนี่ยค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าครูเปิ้ลกำลังจะบอกว่าเขาเท่ากัน หรือครูเปิ้ลจะขีดแบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้ทำไมมุมนี้อยู่ดีๆเขาเท่ากันได้ ไม่ใช่ว่ายังไงก็เท่ากันได้นะคะ เขาต้องรองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันตรงนี้ ถ้าส่วนโค้งเนี้ยเขาเท่ากันตามสัญลักษณ์ที่ครูเปิ้ลใส่ อ่า ถ้าตรงนี้เท่ากัน มุมนี้จะเท่ากันค่ะ โอเคไหม ถ้าส่วนโค้งนี้เท่ากัน มุมนี้จะเท่ากันค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามุมนี้เท่ากัน ส่วนโค้งนี้ก็จะยาวเท่ากันด้วยค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้คือข้อที่ห้า อ่ะ มาดูที่ข้อที่หกกันค่ะ ที่ข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าในวงกลมวงเดียวกันก็คือวงนี้ เขาบอกว่ามันจะมีมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือตรงนี้กับตรงนี้จะต่างกับอันเมื่อกี้นะคะ อันเมื่อกี้จะเป็นมุมที่ส่วนโค้งก็คือจะขึ้นไปแบบนี้เลย อ่ะ กับอันนี้ โอเคไหมที่เขาเท่ากัน แต่ตอนนี้เขามาแค่จุดศูนย์กลาง เขาก็เลยเรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง เขาบอกว่าถ้ามุมตรงนี้เขาเท่ากัน เกิดอะไรขึ้น แปลว่าส่วนโค้งนี้ก็จะเท่ากันด้วย คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยไหม อ่ะ เหมือนกันค่ะ ถ้ามุมนี้เท่ากัน ส่วนโค้งนี้เท่ากันค่ะ หรือบทกลับ บทกลับก็คือถ้าส่วนโค้งนี้เท่ากัน มุมที่รองรับที่จุดศูนย์กลางเนี่ยก็จะเท่ากันด้วย คือข้อที่หกค่ะ ข้อห้ากับข้อหกเนี่ยจะคล้ายกัน แตกต่างที่ข้อห้าเนี่ยจะเป็นมุมที่เส้นรอบวงแบบนี้ แบบนี้ อ่า แต่ว่าข้อหกเนี่ยจะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางแบบนี้ ก็คือมุมนี้กับปึ๊บมุมนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ นี่คือข้อที่หกค่ะ ไปดูอันถัดไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าในวงกลมเดียวกัน อ่ะ วงเดิมนะ ถ้ามีขอดสองขอด ขอดคือเส้นสีส้มเส้นนี้ค่ะ ขอดสองขอดเนี้ยยาวเท่ากัน อ่ะ ใส่สัญลักษณ์ของการเท่ากันลงไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดว่าส่วนโค้งน้อย จะยาวเท่ากันด้วย ตรงนี้เท่ากัน แล้วก็ยังมีอีกนะ ส่วนโค้งใหญ่ก็จะเท่ากัน ส่วนโค้งใหญ่แปลว่าอะไร ตรงนี้ ปั๊บ ปึ๊บ มาถึงขอดนี้ อ่ะ กับอีกอันนึงก็คือ ปั๊บ มาถึงขอดนี้ ส่วนโค้งใหญ่ก็จะยาวเท่ากันด้วยค่ะ ในทางกลับกันค่ะ บทกลับ ถ้าส่วนโค้งเนี่ยเขาเท่ากัน ก็จะส่งผลทำให้ขอดนี้ยาวเท่ากันไปด้วยค่ะ โอเคไหมคะ นี่คือข้อที่เจ็ดค่ะ ไปดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปด ส่วนของเส้นตรงซึ่งผ่านจุดศูนย์กลางก็คือเส้นนี้ สีม่วงนี้นะคะ ตัดกับคอร์ด อันนี้คือคอร์ด อ่ะ ลากลงมาตัดกัน โอเคไหม เกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเขาลากลงมาแล้วตัด ปึ้ง แล้วตั้งฉากแบบนี้ จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือ คอร์ดฟากซ้ายกับฟากขวาเนี่ยเท่ากัน ก็คือเส้นนี้ยาวเท่ากับเส้นนี้ มันจะแบ่งครึ่งคอร์ดพอดี หรือถ้าลากลงมาแล้วเนี่ย <coughs> เขาแบ่งครึ่งคอร์ด ก็คือฟากซ้ายกับฟากขวาเท่ากัน แปลว่ามุมที่ลากลงมาจะแบ่งครึ่งด้วยค่ะ อันนี้บทกลับ อ่า สังเกตเห็นไหมคะ ในข้อ ห้า ถึงข้อ แปด ที่ครูเปิ้ลให้มาวันนี้และสรุปให้มาในวันนี้เนี่ย จะมีทฤษฎีบทเป็นประโยคเงื่อนไข <coughs> ประโยคถ้าแล้วกับทฤษฎีบทกลับด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ทีนี้ในอันนี้เราจะมีให้ที่ข้อ ห้า ถึงข้อ แปด เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เรามาติดตามในข้อ เก้า ถึงข้อ สิบสอง กันว่าใน อี พี สุดท้าย อี พี ที่สาม เนี่ยจะมีอะไรต่อไป คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ